สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดังหวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ถนนสายบางนาตราดงวดวันที่ 1 สิงหาคม ให้เลขชุด 3 ตัว 4 3 4 4 3 1 4 5 1 เลขชุด 2 ตัว 9 6 9 7 9 2 ในงวดวันที่ 16 กรกฎาคม เลขชุด 2 ตัว 25 เข้า 2 ตัวบน หนุ่มตาคลีงวดวันที่ 1 สิงหาคม ให้เลขวิ่งบน 8 เลขชุดฟันธง 248 284 428 482 824 842 ชุดรอง 804 831 825 ชุดเบิ้ล 828 838 848 868 อาจารย์สมม่อนชิโร่งวดวันที่ 1 สิงหาคม ให้เลขวิ่งบน 2 3 เลขชุดหวยพวง 2 3 7 8 9 เลขชุด 3 ตัว 2 3 8 2 7 3 3 7 9 2 7 9 ชุด 2 ตัวบน 3 8 7 3 7 9 เลขวิ่งล่าง 8 3 ชุด 2 ตัวล่าง 8 3 8 2 8 5 8 6 ในงวดวันที่ 16 กรกฎาคม เลขเด่นในชุดหวยพวง 2 5 เข้า 2 ตัวบน เลขวิ่งล่าง 7 เข้าหลัก 10 ล่าง ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ